กลับไปที่การเมือง
การเมืองโอ้ช่วงนี้นะคึกคักค่ะใกล้ปีใหม่ก็น่าจะมีการเมืองคึกคักขึ้น
ไปที่พรรคลุงป้อม
ค่ะพปชร
พลังประชารัฐ
อืม
พรรคลุงป้อมเนี่ยฆ่าไม่ตายจริงๆนะ
แน่นอนค่ะแล้วจะแกร่งขึ้นด้วยบางคนบอกอืม
แกเหนียว
ฮะ
แกเหนียว
ไม่รู้เขาบอก <laughs> ใช่
แกเข้าใจการเมือง
เข้าใจบริบทการเมืองอย่างถ่องแท้เลยแล้วก็เข้าใจหัวใจนักการเมืองด้วย
ด้วยความเคารพกราบเรียนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลากหลายกลุ่ม ทำความเข้าใจกันตรงนี้สักนิดหนึ่ง เรากำลังพูดถึงการเมืองอย่างที่เห็นอย่างที่มันเป็นอยู่ เพื่อให้รู้เท่าทัน การเมืองที่เห็นที่เป็นอยู่ณขณะนี้ ใครอะไรอย่างไร ไอ้เรื่องการเมืองที่เราอยากจะให้มันเป็น มันก็อีกประเด็นหนึ่งนะ
อืม
แยกเป็นสองส่วน
ค่ะ
โอเคเข้าใจกันตามนี้นะ เราอยู่ในวาระว่าด้วยการ ส่องกล้อง มองการเมืองเท่าที่เราได้เห็นและเท่าที่มันเป็นอยู่เพื่อให้รู้ทันการเมืองณขณะนี้ก็เท่านั้นเองนะ เราอยากจะให้มันเป็นอย่างไรแยกเป็นอีกประเด็นแยกเป็นอีกวาระหนึ่งชัดเจนนะ เรากำลังบอกว่าพรรคลุงป้อมเนี่ยฆ่าไม่ตาย
อืม
ขณะที่มีเลือดไหลออกก็มีเลือดใหม่ๆไหลเข้ามาแทนที่ และและน่าสนใจตรงนี้ เลือดใหม่ที่ไหลเข้ามาแทนที่นั้นบังเอิญบังเอิญเป็นสินค้าการเมือง ระดับที่พอจะมีแบรนด์กับเขาได้ ระดับที่พอจะมีแบรนด์กับเขาบ้าง
อืม
โอเค
มีแบรนด์มาด้วยอ่ะไม่ได้ใหม่แกะกล่องสักขนาดนั้นอืมอืม
แต่ ก่อนอื่นพูดถึงไหลออกก่อนเอาเฉพาะสิบสองสสกทมพลังประชารัฐ
ที่จะไหลออก
ที่จะไหลออก
เออ
ที่จะไหลออก
ไปไหนกันบ้าง
ที่จะไหลออก
ใช่ค่ะตอนนี้มีสิบสองสสมากกว่านี้ป่ะไม่รู้เนี่ยแต่ณปัจจุบันยืนยันว่าสิบสองสส
สิบสองสสกทมพลังประชารัฐทิ้งพรรคทิ้งลุงป้อม
ค่ะโบกมือลา
ไปดูกันนิดหนึ่ง
ใครบ้าง
จะไปไหน
อืม
กลุ่มที่หนึ่งจะย้ายไปรวมไทยสร้างชาติ
ตามลุงตู่ไป
ยังยึดมั่นกับลุงตู่เชื่อมั่นว่ากระแสลุงตู่จะอุ้มกลับเข้าสภาได้
เพราะฉะนั้นขอตามลุงตู่ไปติดๆสี่คนประกอบด้วยนะคะคุณกรณิตงามสุคนรัตนาคุณพาดาวรการนนท์คุณทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์และคุณประสิทธิ์มหมัดค่ะ
สี่คน
อืม
ในสี่คนนี้ มีสองคนสอบตกแง่
ค่ะ ทำไมไปบอกแบบนั้นน่ะ
อีกสองคนห้าสิบห้าสิบ
ทำไมบอกแบบนั้นน่ะ
ให้ผมเอ่ยชื่อไหมล่ะ
อย่าเอ่ยเลย
โอเค
<laughs> ทำไมไปบอกแบบนั้นน่ะอืม
และและและไปอยู่รวมไทยสร้างชาติและถ้าจะประคองกลับเข้าสภาได้ ก็ในสภาพที่ร่อแร่เจียนอยู่เจียนไปห้าสิบห้าสิบนะ
อืม
ต้องอาศัยพลังหรือกระแสเฉพาะตัวจริงๆโอเค
อืม ค่ะ
กลุ่มที่สองสามคนย้ายไปไหน
ย้ายไปพรรคภูมิใจไทย
ประกอบด้วย
ประกอบด้วยคุณจักรพันธ์พรนิมิตรคุณกสิเดชนะคะชุติมันและคุณพัชรินทร์ซัมสิริพงศ์เขาบอกสองคนแรกเนี่ยคุณบีพุทธิพงศ์ทาบทามไปส่วนคนคุณพัชรินเนี่ยอยู่ทางสายคุณชาดาไทยเศรษฐ์
ในสามคน
อืม
สองคนแรก บีพุทธิพงศ์ปุณกัน
ค่ะ
เป็นคนทับทาม
อืมเขาเปิดตัวยังอ่ะ
คนที่สาม
อืม
คนที่สาม
ค่ะ
คุณชาดาไทยเศรษฐ์ ทับทาม
ค่ะ
ก็ก็ก็ตามนี้ก็แล้วกันกลุ่มที่สามหนึ่งคนย้ายไปไหน
อืม ค่ะ ย้ายไปเพื่อไทยค่ะ คุณการกนิษฐ์แห้วสันตติค่ะ
มันแง่แง่
ต้องไปอยู่แล้ว
รายการของเราพูดมาตั้งนานแล้วล่ะ
อืม
คุณการกนิษฐ์ไม่มีทางเลือกคุณการกนิษฐ์
เป็นใครคะเป็นใครคะ
คุณการกนิษฐ์ต้องปาดน้ำตาทิ้งพปชร
ค่ะ
และและสถานีต่อไปที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตการเมืองของคุณการกนิษฐ์ก็คือไปคุยไปคุยกับเจ๊แจนแล้วก็ไปอยู่พรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย อืม อืม
ในเขต เขตสัมพันธวงศ์เออเขตอะไรอ่ะแถวแถวนู่นน่ะ
อืม ค่ะ
แถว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 คนจีนน่ะ
ค่ะ คุณการกนิษฐ์อืม
ย้ายไปอยู่ประชาธิปัตย์หนึ่งคน
ค่ะ คุณสิริพงษ์รัศมีค่ะ
กลับถิ่นเก่า
กับถิ่นเก่าไงสิริพงษ์รัศมี
เอ๊ะไม่ใช่สิสิริพงษ์รัศมีผมไม่แน่ใจว่าดั้งเดิมเป็นเป็นคนในเครือข่ายเพื่อไทยหรือเปล่า
ใช่ไหม อืม
แต่วันนี้กลับเพื่อไทยไม่ได้เพราะเพื่อไทยมันเต็ม
ค่ะ
จึงตัดสินใจกลับไปที่ประชาธิปัตย์
อืม
ชาญวิทย์วิภูสิริคนที่สิบสอง
เขาบอกคนนี้อาจจะตัดสินใจขอเว้นวรรคทางการเมืองไว้ก่อน พักยก พักยก อืม
พักยกใช่ไหม
พักยกพักเหนื่อย ใช่ พักยกพักเหนื่อย
พักยกใช่ไหม
อืม
พักยกใช่ไหม
เขาว่า เขาว่า
โอเค ขณะที่พื้นที่กทมของพรรคลุงป้อมค่อนข้างจะระส่ำพอสมควร
อืม
ก็มีข่าวแหวกอากาศขึ้นมาหนึ่งข่าว
ค่ะ
ลุงป้อม มอบหมายให้อาจารย์แหม่ม
ค่ะ
ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์
คุม
เหรัญญิกประจำพรรค
พลังประชารัฐอืม
พปชร ไปเป็นแม่ทัพหญิงคุมสนามกทม
คุม ใช่ คุมสนามเลือกตั้งกทมนี่เลยค่ะ มอบอาจารย์แหม่มค่ะ อาจารย์นฤมลค่ะ
โอเค
จับทัพในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้น
ทีนี้ก็อย่างที่กราบเรียนนะทีนี้ก็อย่างที่กราบเรียนขณะที่ไหลออกก็มีไหลเข้าและไอ้ที่ไหลเข้าที่น่าสนใจ
ค่ะ
ก็คือบังเอิญบังเอิญเป็นสินค้าการเมืองระดับที่พอจะมีแบรนด์กับเขา
เออ มีชื่อมีชั้น
วันนี้ วันนี้พลังประชารัฐเขาจะแถลงข่าวเปิดตัว เลือดใหม่
ที่จะไหลเข้าแต่อาจจะหน้าเก่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคนด้วยกัน
ห้าคนบ่ายสามวันนี้นะ ที่ทำการพรรคค่ะ
ประกอบด้วย
ประกอบด้วยคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติจังหวัดพัทลุง คุณอันวาสาระนะคะ คุณณรงค์พรณพัทลุง คุณสุภาพขุนศรี และคุณสุธรรมจริตงามค่ะ
ขยายความกันนิดหนึ่งนิพิษพัทลุงอันวาปัตตานี
อืม ค่ะ
ณรงค์พรสงขลา
ค่ะ
สุภาพนครศรีธรรมราช
สุธรรมก็นครศรี
สุธรรม นครศรีธรรมราชเช่นกัน
อืม
คุณนิพิษนั้นหลังจากที่ลาออกจากประชาธิปัตย์ก็ไปเป็นรองหัวหน้าพรรคก็ไปเป็นขุนพลภาคใต้ให้กับอาจารย์สมคิดที่พรรคสร้างอนาคตไทย
ค่ะ ไปได้แป๊บเดียว
วันนี้ ไขก๊อกจากรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยบ่ายวันนี้
อืม
จะไปเปิดตัวที่ พลังประชารัฐดังนั้นต้องเปิดใจต้องคุยกับคุณนิพิษ
ก็ไปกันที่คุณนิพิฏฐ์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนิพิฏฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณดนัยครับ คุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ผมติดตามผมติดตามผลงานของคุณนิพิษมาโดยตลอด
ชัดเจนแล้วนะ Facebook <laughs> อืม
ผมส่องเฟซบุ๊กของคุณนิพิษแบบไม่กระพริบตา
เออ
โพสต์อะไรนี่ผมกระพริบตาไม่ได้ผมจับประเด็นได้ว่าพรรคสร้างอนาคตไทยพรรคของอาจารย์สมคิด มีปัญหาเดียวจริงๆอุดมการณ์เป็นพิษใช่ไหม พรรคนี้อุดมการณ์เป็นพิษใช่ไหมทำให้
อ๋อไม่
เออ
ว่า
แตกเป็นเสี่ยง
ที่เคยโพสต์ที่เคยโพสต์อ่ะอืม
ผมว่าไม่ใช่นะอุดมการณ์พรรคนี้ดีนะ แล้วคนที่มาประกอบกัน เอ่อ ในการทำการเมืองเนี่ยพรรคนี้ก็เป็นคนดีทั้งนั้นนะครับผมว่าไม่ได้อุดมการณ์เป็นพิษอะไรหรอก
ค่ะ
โอ
นะครับแต่ว่า
แล้วออกมาทำไมคะ
ทีนี้
แต่ว่าการ
อืม
ทีนี้ทีนี้ทีนี้
อืม
การเตือน
ผมจำได้ว่าผมจำได้ว่าคุณนิพิฏฐ์เคยโพสต์ว่าอุดมการณ์ที่ปฏิบัติไม่ได้ รังแต่จะนำไปสู่ความขัดแย้งไม่สิ้นสุดดังนั้นต้องขยายความ
ค่ะ
ในเมื่อมีอุดมการณ์ที่ดีทำไมอยู่ร่วมกันไม่ได้และทำไมจึงโพสต์ดังนั้น
อ๋อไม่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นอันนั้นคือเวลาผมโพสต์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเอาไปตีความ นะครับซึ่งมันตีความคนละเรื่องกันนะครับที่
ครับ
อ่า
ผมโพสต์เป็นเป็นคำพูดของศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยชิคาโกครับ
ครับ โอ้ห้า
ซึ่งซึ่งผมผมชอบผมชอบแนวอย่างเงี้ยชอบแนวปรัชญาชอบแนวการเมือง
ห้า ห้า
นะครับแล้วก็บังเอิญมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยชิคาโกท่านหนึ่งนะครับท่านก็
ห้า ห้า
สอนด้านปรัชญาด้านการเมืองนะนะมันมี wording ของท่านว่า
ห้าห้า
อุดมการณ์ที่ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงนะครับจะสร้างความขัดแย้งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อ้าวโพสต์ลอยๆแบบนั้น
ห้า ห้า
ผมผมก็นำมาเขียนอย่างนั้นนะครับแต่นี้ก็
โอเค
อืม
ตีความกันไปแต่ไม่เป็นไรมันมันมันก็ว่ากันไปครับ
โอเค โอเค สองประเด็นสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งวันหน้าวันหลังถ้าจะโพสต์อะไรที่มันฉวัดเฉวียนแบบนี้กรุณาหมายเหตุไว้นิดหนึ่ง
จากไหนที่มา
กรุณาหมายเหตุไว้นิดหนึ่ง
บอกที่มาสักหน่อยจะได้รู้
ประเด็นที่สอง
อืม
ในเมื่อไม่มีปัญหาอุดมการณ์แล้วเกิดอะไรขึ้นจึงทิ้งอาจารย์สมคิด
ทำไมอยู่ด้วยกันไม่ได้อะ
คือ คือผมผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ความจริงผมอยากให้พรรค สร้างอนาคตไทยเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนตอบดีกว่านะครับผมต่อไปจะไม่ดีพูดลับหลังเขานะครับเพียงแต่บอกว่าเอ่อพอพรรคเดินมาสักระยะหนึ่งนะครับเอ่อการ การควบรวมพรรคเนี่ยเอาสั้นๆแล้วกันการควบรวมพรรคเนี่ย
ครับ
เอ่อมันไม่ใช่แนวที่ที่ผมคิดว่าตั้งแต่แรกนะครับ
ครับ
เพราะว่าผมนี่เอ่อ เวลาไปหาเสียงนี่ผมก็ชูอาจารย์สมคิดดรอุตตมะนี่แหละว่าแนวการเมืองแนวนี้แหละมันจะแก้ปัญหาประเทศชาติได้คือแนวปากท้องแนวเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเวลามีความคิดในการควบรวมแล้วนะครับมีมีบุคคลอื่นเข้ามาซึ่ง ลำดับ ในการแก้ในลำดับเขา ผมคิดว่าน้อยกว่าอาจารย์สมคิดนะครับเรื่อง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 ปัญหาเศรษฐกิจเรื่องแนวในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ไอ้สิ่งที่ผมขายไว้ตั้งแต่แรกนี่มันมันก็ไม่ใช่
ครับ
นะครับก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นเราก็ก็
ครับ ครับ
ก็ปล่อย ให้พรรคก็เดินไปดีกว่านะครับประมาณนั้นครับ
โอเค โอเค สั้นๆเลยนะ ไม่ happy ที่อาจารย์สมคิดจะไปบวกกับหญิงหน่อยอ้าวสั้นๆ เข้าสู่ประเด็นเลย
ถูกต้องไหมคะ
ไม่ happy ที่อาจารย์สมคิดจะไปบวกกับหญิงหน่อย
เออผม
ดังนั้น
ผมไม่แน่ใจนะครับว่า
ทางใครทางมันดีกว่า
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าพรรคจะไปรวมกับพรรคไหนบ้างอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับเพราะว่าก็คุยอยู่หลายพรรคด้วยกันนะครับแต่ว่าหลักของผมก็คือเวลารวมแล้วเนี่ยมันต้องโชว์อาจารย์สมคิดกับดรอุตตมะ
ครับ
อืม
ใช่
นะครับแต่ว่าเมื่อรวมแล้วนะครับไม่ได้โชว์อาจารย์สมคิดกับดรอุตตมะนี่ผม ผมผมไปแนวนั้นไม่ได้เอางั้นดีกว่าครับจะพรรคไหนบ้างเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ว่าถ้ามารวมกันแล้วต้องอาจารย์สมคิดและดรอุตตมะเป็นหลักครับครับ
ถ้ารวมแล้ว ประเด็นที่เราเห็นชัดๆก็คือจะไม่มีการชูอาจารย์สมคิดกับดร.อุตตมะอย่างนั้นเหรอฮะ
เอาเนี่ยอันนี้คุยกันมาผมว่าร่วมร่วมสามเดือนแล้วมั้งครับ
โอ้คุยกันมาสามเดือนแล้ว
อ่าแล้วแล้วแล้วก็ถ้าไม่ใช่ดรอุตตมะกับดรสมคิดเนี่ยผมไม่เอาผมผมพูดในพรรคชัดเจนนะเออและทุกคนก็รู้ว่าผมไม่ต้องไปถามใครเลยว่าผมคิดยังไงเป็นอย่างนี้ผมบอกถ้าไม่ใช่สองคนนี้เลยผมไม่เอานะอย่างเงี้ย
โอเค โอเคโอเค โอเคโอเคต้องชูอาจารย์สมคิดเป็นแคนดิเดตนายกและต้องชูอุตตมะเป็นหัวหน้าพรรคว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหม
ดรสมคิดต้องเป็นเบอร์หนึ่งด้วยนะแคนดิเดต
และต้องเป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งด้วย
อ้าวเบอร์หนึ่ง
ครับผมครับ
เท่านั้นอืม
ครับผมครับผม
หัวหน้าพรรคต้องชื่ออุตตมะด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เข้าใจแล้วทำไมจึง
ถ้าเปลี่ยนก็ไม่ได้อืม
เข้าใจแล้วทำไมปฏิบัติการควบรวมกับหญิงหน่อยมันจึงใช้เวลาเยอะ ปุ้มสุรนันท์ก็อึดอัดด้วยใช่ไหมครับ
คือคือคุณปุ้มนี่ ในในการควบรวมเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ว่าในการทำงานเนี่ยผมว่าผมกับเขาเนี่ยคุยกันแบบเปิดใจได้ได้มากคนหนึ่งนะ
อืม
นะครับคุยกันรู้เรื่องเลยแหละคือเขาก็แนวการเมืองที่ที่ตรงไปตรงมานะครับ
อืม
ค่ะ
อาจจะตอนแรกผมเข้าไปผมเออคุณปุ้มน่าจะมีปัญหากับผมไหมเพราะว่าเราอยู่คนละขั้วกันอย่างรุนแรงในอดีตนะ
ใช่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 
ค่ะ
แต่พอมาทำงานด้วยกันเออมันคุยกันได้เออคุยกันรู้เรื่องมากที่สุดด้วย
อืม
เพราะเออแปลกแปลกไม่มีปัญหาคุณปุ้ม
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพรู้เรื่องมากกว่าคุยกับสนธิรัตน์เลขาพรรคซะด้วยซ้ำไป
<laughs> อย่าไปพูดถึงคนอื่นเลย
ใช่ไหมล่ะเขาตอบมาเลยใช่ไหมล่ะ
อย่าอย่าพลาดถึงถึงท่านอื่นเลยแต่ว่า
อืม ไม่พลาดพิงแต่เป็นเช่นนั้นใช่ไหมคะเออ
แต่ไม่ปฏิเสธใช่ไหม
เออไม่ไม่ไม่ผมไม่ตอบคำถามนี้แล้วกันนะแต่ว่าคุณปุ้ม
อ่าไม่ตอบคำถามนี้อืม
อ่าคุณปุ้มกับผมคุยกันรู้เรื่องมากมาก
ค่ะ
โอเค
ครับครับ
ค่ะ
ผมชักเป็นห่วงปุ้มของกระผมซะละ ประเดี๋ยวแกจะอยู่ไม่ได้ไปอีกหนึ่งคนนะเนี่ยดูอาการแล้วดูอาการแล้ว วันหนึ่งนี่นี่นี่ผมก็แปลกใจนะอยู่ๆปุ้มเขาก็โพสต์ภาพของแกอยู่กับหมาแกนั่งกอดหมา
อืม ตีน้อยอืม
แกนั่งกอดหมาแล้วแกก็โพสต์สั้นๆว่า
อืม
รับใช้หมาดีกว่ารับใช้นักการเมืองห่วยๆ
เออ
ผมก็งงกับแกเป็นอะไรของแก
มีถามไหมเห็นโพสต์อันนี้มีถามคุณปุ้มไหมคะ
เป็นอะไรของแก
เออ
<laughs>
ผมก็ผมก็แคปหน้าจอไปให้เขาดูก็หัวเราะกันแต่ไม่ได้ถามต่อนะ
อ๋อนึกว่ามีอธิบายต่ออืม
ไม่ผมไม่ไม่ได้ถามก็รู้รู้กันนะว่าเขาคิดว่าไงนะครับ
เหรอคะเขาคิดว่าไงคะ
ก็รู้กันโดยไม่ต้องคุยอะครับ ว่าเขาคิดว่าไงรู้กันครับ
อ๋อ
อืม
เอาเป็นว่าชีวิตนี้มีหมานำดีกว่าชีวิตนี้มีนักการเมืองห่วยๆนำใช่ไหม
ครับ อันนี้อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบผมตอบไม่ได้เป็นเรื่องของคุณปุ้มเขาครับผมครับ
เออเพราะพี่ปุ้มโพสต์อืม
มาถึงไฮไลท์ทำไมเลือกพรรคลุงป้อม
ค่ะ
คือคือผมเนี่ยบอกบอกเสมอว่าผมผมนี่เป็นนักรบนะครับผมผมไม่ใช่ทหารสารบัญถ้าเป็นทหารเนี่ย
อืม
นะครับและผมจะไม่สู้ในสงครามที่ไม่มีวันชนะ
อืม
ครับ
จะไม่สู้อืม
เว้นแต่เป็นสงครามที่ศักดิ์สิทธิ์อันนี้ผมจะโพสต์อย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณดนัยไปตีความอะไรอีก
อืม
ครับ
เออผมจะสู้ในสงครามที่ที่ชนะเท่านั้นสงครามที่ไม่มีวันชนะผมจะไม่สู้ผมจะจะไม่เอาทหารเข้าไปสู้ในสงครามที่ไม่มีวันชนะเว้นแต่เป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์สงครามศักดิ์สิทธิ์แพ้ชนะไม่รู้ครับเรายอมเสียสละชีวิตได้แต่สงครามการเมืองมันเป็นสงครามสีเทา
อืม
มันไม่ใช่สงครามศักดิ์สิทธิ์มันเป็นสงครามสีดำเป็น
อืม
มันเป็นสงครามที่ชั่วช้าว่างั้นเถอะ นะครับเพราะฉะนั้น
สงครามการเมืองเป็นสงครามสีเทาเป็นสงครามที่ชั่วช้า
ณวันนี้ที่ผมพูดกับคุณดนัยคุณอมรรัตน์อยู่เป็นสงครามที่ผมคิดว่าเลวทรามมากที่สุดการเมืองวันนี้ครับ
อืม อืม ณวันนี้ไงการเมือง
เอ้า แล้วทำไมไม่ล้าง
ไม่
วันนี้
มือแล้วทำไมไม่ล้างมือทำไมยังเดินต่อทำไมไปอยู่กับลุงป้อม
อะไรนะครับ
ยังอยู่ในวังวนการเมืองสีเทาทำไมคะ อืม
ผมบอกตลอดเวลาว่าถ้าผมเป็นแม่ทัพนี่ผมจะไม่มีโอกาสเห็นลูกน้องผมตายคาสนามรบ แต่ลูกน้องมีสิทธิ์ที่จะเห็นผมตายคาสนามรบ
ครับ
คือผมต้องตายก่อนลูกน้อง
ครับ
ไม่ว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนผมไม่ทิ้งลูกน้องครับเพราะลูกน้องผมต้องมีที่ยืนอยู่และผมอาจจะถอยมาก็ได้
โอเค แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสงครามการเมืองสีเทาล่ะครับเนี่ย
ผมไม่มีปัญหาการเมืองได้
เออ
ผมอยู่ในการเมืองมา กี่ปีแล้วเนี่ยสามสิบเอ็ดปีไม่มีไม่มีย้อนหลังไปสามสิบเอ็ดปีปีเนี้ยปีหกสิบหกที่กำลังจะถึงเนี่ยเป็นสงครามที่การเมืองที่สกปรกมากที่สุดมีการใช้เงินมากที่สุดซึ่งไม่เคยเจอมาก่อน
ครับ โอเค
อืม
วันนี้เวลาพูดถึงผู้แทนราษฎรก็สตาร์ทที่เท่าไหร่ครับกี่สิบล้านแล้วครับมันไม่เคยมี
โอเค
มันไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนเลยครับ
โอเค
ค่ะ
โอเค คุณนิพิฏฐ์ย้ำเรื่องสงคราม
สีเทา
การเมืองเป็นสงครามสีเทาเป็นสงคราม
อืม
ที่มันชั่วช้า
ใช้เงิน อืม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการตัดสินใจมาอยู่กับพรรคของลุงป้อม
ผมต้องเอา ลูกน้องผมจะอยู่ไหนนะครับถ้าพรรคมัน ถ้าพรรคที่ผมอยู่ณปัจจุบันเขา เขาไม่ได้ชูแนวเศรษฐกิจเหมือนเหมือนที่ผมคุยเมื่อสักครู่ลูกน้องผมก็ไม่อยู่ ลูกน้องผมไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ยืนเหมือนกับผมไปหักหลังลูกน้องผมอ่ะผม
อ่า
อืม
เอาเขามาตายอย่างนี้ไม่ได้ผมต้องหาที่ยืนให้เขาให้เขาได้มีโอกาสสู้ผมบอก
อืม
อ่า
คุณต้องสู้แพ้ชนะไม่รู้คุณต้องสู้ผมจะ
โอเค
ผมจะหาโอกาสให้คุณสู้ให้ได้
พูดกันง่ายๆมาอยู่พรรคลุงป้อมธงหลักก็คือจะหาที่ลงให้กับลูกน้องสามสิบชีวิตที่หอบหิ้วกันมาถูกต้องไหม
อืม
เขาต้องมีโอกาสได้สู้พรรคไหนที่มีพื้นที่ก็ยืน
ต้องมีโอกาสได้ลงสนามเลือกตั้งถูกไหมครับ
สส อืมต้องมีพื้นที่
ถูกถูกต้อง
อืม
ถูกต้องถูกต้องครับ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วสามสิบชีวิตเลยเหรอครับที่ที่ที่จะตามมา
เอ่อมันมันก็คงไม่ถึงนะครับแต่ว่า แต่ว่าที่ผมเปิดตัวอยู่ในภาคใต้ก็ประมาณสามสิบนะครับเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีการทับซ้อนกันนะครับ
โอเค โอเค โอเค
อ่ามีการทับซ้อนกันก็ต้องไปเคลียร์พื้นที่ทับซ้อนกันครับ
โอเค โอเคณรงค์พร ณ พัทลุงนี่เป็นคนสายไหนสายคุณนิพิฏฐ์หรือสายของอันวา
ไม่ใช่คุณอันวานะก็เป็นสายตรงของพรรคนะครับอันวาก็อยู่ปัตตานีนะครับก็มีคนเดินอยู่
โอเค โอเค
ก็มีคนเดินอยู่ครับ
ณรงค์พร ณ พัทลุงสงขลาที่เป็นสายตรงของทาง พรรคลุงป้อมเขาเอง
อ่าผมผมว่าอย่างนั้นความจริงเขาก็คุยกับผมมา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 ตั้งแต่ผมตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับแต่ว่ายังไม่ลงตัวกันสุดท้ายก็ก็มาลงตัวตรงนี้ครับครับ
โอเค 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 อ๋อสุภาพขุนศรีที่นครศรีธรรมราชนี่เด็กสายไหนเนี่ย
ผมไม่ทราบนะครับอาจจะเป็นของเก่าแต่ว่าตรงนี้ครับนครศรีธรรมราชเนี่ยต้องต้องมาดูต้องมาดูโอกาสที่ใครจะแพ้ใครชนะอันนี้เป็นเป็นคนเก่าที่เขาเขา
อืม
โอเค
เขาคัดไว้ตั้งแต่ก่อนที่พรรคจะพลังประชารัฐก็จะแยกกันนะครับครับ
โอเคโอเค โอเค
อ๋อมีคน
โอเค
อ่ะ
เอาละครับบ่ายวันนี้จะแถลงข่าวเปิดตัวขอให้โชคดี ในสงครามสีเทาๆครับ
ไอ้คุณอันวามาด้วยไหมคะเดี๋ยวคุณ
คุณนิพิษ
และ
อันวาเปิดตัววันนี้ไหมคะคุณอันวาเปิดตัววันนี้ไหมคะ
ผมผมผมฟังข่าวว่าเขา เขาไม่สบายหรือไงก็ก็เลื่อนออกไปใช่ไหมฮะผม
อ๋อเขาเลื่อนออกไปสละไม่
โอเคโอเค
แต่
สบายสละ
โอเคเอาละครับ
ว่าแต่ว่าผมก็ผมผมก็ติงก็ว่าติงในพรรคว่ามันต้องลาออกจากสมาชิกก่อนนะถึงจะไปปรากฏตัวที่อื่นได้ผมก็น่า
อืม
โอเค
จะยังไม่ได้ลาออกครับ
อ่ามีข่าวว่ายังไม่ลาออกเหมือนกันค่ะอืม
โอเคโอเค โอเคกลับขอบคุณมากครับคุณนิพิษครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณนิพิฏฐ์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อินทรสมบัติค่ะ